สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ asia fucus รู้รอบเอเชียวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเมียนมานะครับเพราะว่าคุณองซานซูจีเพิ่งออกมายอมรับเองครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับศาสนาในประเทศของเธอนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะแก้ไขทีเดียวครับ นางองซานซูจีนะครับผู้นำพรรคฝ่ายค้านของเมียนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความขัดแย้งทางศาสนาในเมียนมาโดยเธอระบุว่าเธอไม่ใช่ผู้วิเศษและไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งทางเชื้อชาติที่ดำเนินมาอย่างยาวนานได้โดยง่าย นางซูจีกล่าวต่อนักศึกษาชาวญี่ปุ่นในการปาฐกถาว่าพวกเขาต้องการให้ดิฉันพูดถึงวิธีการที่จะทำให้ความขัดแย้งในชุมชนเหล่านั้นสูญหายไปแต่เธอนั้นไม่ใช่ผู้วิเศษถ้าหากเธอเป็นผู้วิเศษจริงก็คงอยากจะพูดออกมาว่าปัญหาจงหายไปและความขัดแย้งก็จะหายไปจริงๆ แต่ความขัดแย้งนั้นใช้เวลา
What's the greatest difference? The greatest difference I find is in young people in Japan.
นานในการ แก้ไขครับ โดยคุณซูจีบอก ว่าเรา จะต้องสร้าง
I find that they know a lot more they did 27 years ago,
บรรยากาศของความมั่นคง ซึ่งประชาชนที่ มีความคิดเห็นที่แตกต่าง
and they have been so very well supported.
สามารถมีส่วนร่วมและก็แลกเปลี่ยนความคิดและ
I'm very touched and very encouraged
สิ่งต่างๆที่มีร่วมกัน ได้
because I think that
คุณซูจีกล่าวต่อนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยโตเกียวขณะที่เดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นว่าเธอยังคงมีจุดยืนว่าจำเป็นที่จะต้องสร้างกฎเกณฑ์ทางกฎหมายในเมียนมาซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธขณะที่ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงจะต้องสร้างบรรยากาศของการเจรจาแทนที่จะมารบพุ่งหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณซูจีนั้นไม่ได้ระบุโดยตรงนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากพระสงฆ์ในเมืองเมกติลาซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 43 คนขณะที่ประชาชนอีกหลายพันคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมได้ถูกขับไล่ออกจากบ้านและธุรกิจของพวกเขาโดยมีการเข่นฆ่าทั่วภาคกลางของประเทศแล้วก็ได้สร้างความกังวลให้กับประชาชนส่วนน้อยที่เป็นชาวมุสลิมในเมียนมาซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศในเอเชียที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุด
Here in Japan today after 27 years.
นางองซานซู จีนะครับกล่าวว่าเธอเคยพูดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างกฎเกณฑ์ทางกฎหมายทั้งระบบตุลาการนอกจากนี้ก็จะต้องมีระบบทั้งที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับกองกำลังตำรวจเกี่ยวกับการฝึกอบรมให้กับกองกำลังรักษาความมั่นคงโดยคุณซูจีกล่าวเสริมว่าศาลของเมียนมายังไม่เป็นไปตามมาตรฐานประชาธิปไตยเนื่องจากยังถูกควบคุมได้โดยฝ่ายปกครอง
It has been a wonderful
ก่อนหน้านี้นะครับหลายคนก็คาดหวังไว้กับคุณองซานซูจีว่าจะสามารถลดทอนหรือว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับก็บรรเทาความตึงเครียดของปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องของชนกลุ่มน้อยแล้วก็เรื่องของศาสนานะครับแต่จนถึงทุกวันนี้เธอก็ยังไม่สามารถลดทอนปัญหาดังกล่าวลงมาได้ครับ